คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
มา Diner Delights ใช่ป่าวะ อันนี้น่าจะเป็นเกมใหม่ของเดือนนี้เลยนะ พี่เหมียวว่าเดือนนี้ค่อนข้างเงียบคุณผู้ชมกับการอัปเดตเกมใหม่เข้ามาของค่าย พี จี นะ อันนี้เป็นเกมแรกเลยนะ ปกติเนี่ยทุกๆเดือนน่าจะมีสักเกมสองเกมนะ แต่เดือนนี้มาเกมเดียวฮะ และเป็นแบบ ธีมอาหารอาหารด้วยอ่ะ มา งบ ห้าพัน แต่เกมนี้ต้องบอกเลยว่าซื้อฟีเจอร์ได้นะ แต่พี่เหมียวขอ กดดูข้างนอกก่อนแล้วกัน สักสามสิบหมุน bet ยี่สิบไป เบาๆ ลอง test ดูก่อนนะ ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Baby Hot Spin อีกเช่นเคยเนาะ วันนี้อยู่กับพี่เหมียวคนดีคนเดิมนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยจะกราบขอบพระคุณมากเลยฮะ งบ ห้าพัน นะ แบบเผื่อสุดๆนะสำหรับเกมนี้ ว่าส่วนใหญ่เนี่ยพี่เหมียวเล่นเกมใหม่ของ พี จี เนี่ย จะโดนแดกตลอดเลยนะ ขอทุนมาหนานิดนึงฮะ สำหรับตัวสล็อตในเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะ สล็อตเยอะนะ ช่องเยอะคุณผู้ชม แล้วก็สามารถทำคอมโบสวยๆได้ด้วยนะ ต้องรอดู ว่าจะเป็นยังไงฮะ มีคูณข้างนอกนะ ถือว่า เป็นเกมที่ถ้าดูเผินๆแล้วเนี่ย มีโอกาสแตกนอกสูงมากคุณผู้ชม ฟีเจอร์ ขอลองเข้าไปดูหน่อยแล้วกันนะ พันห้าเอง เดี๋ยวถ้าไม่ได้อะไรก็ข้างนอก อีกรอบแล้วกัน โอ้ แปดร้อยหกสี่ ข้างในเก็บคูณนะ คูณสิบสี่ เบาอยู่นะคุณผู้ชม แล้วเหลืออยู่สามหมุน วินตอนนี้อยู่ที่พันเดียวเองอะซื้อไปพันห้า คูณสิบเจ็ด โอ้โห แต่ละตัว แบบเบาเหลือเกิน โอ้ไหลไปคูณยี่สิบเอ็ด แต่วินออกมาแค่ หนึ่งพัน เท่านั้นคุณผู้ชม หนึ่งพันหนึ่งร้อย ขาดทุนนะ เดี๋ยวพี่เหมียวขอ ข้างนอกดูหน่อยแล้วกันนะ มีลางสังหรณ์ว่า เกมนี้มันน่าจะโหดข้างนอกหรือเปล่า ลองดูฮะ อันนี้ยังบอกอะไรมากไม่ได้ ต้องลองเทสดูก่อน ถามว่าตัวเกมน่าสนใจไหมเหรอ พี่เหมียวคิดว่าเฉยๆนะ เกมธีมอาหารนี่มันค่อนข้างที่จะเอาไปแล้วนะ อยากเห็นแบบฟีเจอร์อะไรใหม่ๆนะ เกมใหม่มาทั้งทีน่าจะเห็นแบบ อะไรที่มันแปลกตามากกว่านี้นะ แต่ว่า นี่ก็แบบเดิมๆ พี่เหมียวไม่ได้รู้สึกว่ามันหวือหวาอะไรนะ เบ็ดสี่สิบก็เงียบนะ พันห้าเหมือนเดิมไป แต่ scatter เนี่ยสามตัว แปลกนะที่หมุนไปค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ว่า เราแทบจะไม่ได้เห็น scatter เลยนะ ค่อนข้างเงียบอะ ตอนนี้ทุนเราแบบ ลดลงไปครึ่งหนึ่งนะ แต่ยังพอเล่นได้อยู่นะ พี่เหมียวไม่ได้คาดหวังอะไรกับเกมใหม่มากนะ ขอกำไรแค่พันสองพันก็พอแล้ว คือไม่ได้กะมาแบบแตกโหดแตกอะไรมากมาย แค่อยากรู้ feel เฉยๆแต่ทรงดูแล้วเกมแนวนี้พี่เหมียวน่าจะไม่ได้จับมาเป็นเกม main นะ มันไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นนะ นี่ไง ไม้สอง สามร้อยยี่สิบ แห้งจัด แล้วตัวคูณอยู่ rate เดิมเลยนะ คูณยี่สิบ แฮมเบอร์เกอร์มาแปดสิบ มีคูณอีกปะ โอ้ เป็นคูณสองว่ะ อืม เบานะ เหลือหกหมุนแล้วยังคูณหกอยู่เลยอะ ตัวคูณค่อนข้างออกน้อยอะ <coughs> มันอาจจะเป็นช่วงของ timing ของเราด้วยคุณผู้ชม ถ้าบทมันจะไม่แตกเนี่ยมันมันก็ไม่จ่ายหรอกเอาจริง เนี่ย rate เดิมอีกแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อย อยู่ประมาณนี้นะถ้าสูงสุดอะ ถ้าเป็นทรงเนี้ยตาม step เลยคือไม่มีทางแตกนะ เล่นให้ตายก็ไม่แตกนะ จริง เพราะพี่เหมียวเจอมาเยอะแล้วแบบเนี้ย ไปให้สุดแล้วกันนะ ถือว่าเล่นให้ดู คือถ้ามันจะไม่แตกอะ ขอขอดูช็อตแบบสวยๆ แต่นี่คือไม่มีเลยอะ ช็อตดีๆช็อตโหดๆหรือว่าช็อตแบบ ไหลสวยๆก็ได้ ไอ้ bet ยี่สิบเนี่ยที่เราเล่นมันมันคงไม่แตกเป็นหมื่นหรอกคุณผู้ชม เกมไม่เจ๊งแน่นอน แต่นี่คือไม่ให้กันเลย รางวัลรวมสี่ร้อยแปดเหลือหมุนสุดท้ายน่าจะไม่มีหวัง เนี่ยคูณสิบเก้า เลทคูณเนี่ย สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อยู่แถวๆเนี้ยสูงสุด ไปต่อข้างนอกดีกว่า ข้างในซื้อไปก็เท่านั้นนะ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง เดี๋ยวพี่เหมียวกดหมดแม็กเลยนะ ไม่แตกก็ไม่แตกนะ คือมันไม่มีอะไรเจ็บช้ำไปมากกว่านี้ละ เราผ่านเหตุการณ์นี้มันเลวร้ายสุดๆมาแล้วคุณผู้ชม โดนหมื่นสองหมื่นก็เจอมาแล้วแบบโอ้โหตอนนี้จิตใจมันแบบ แข็งกระด้างไปแล้วนะ ไอความคิดแรกนึกว่าเออข้างนอกมันน่าจะแตกโหดว่ะ ตอนนี้เริ่มจะ ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วคุณผู้ชม นี่ขนาดว่าข้างนอกเป็นจิ๊กซอว์นะ ไอตัวเกมโดยรวมอ่ะเป็นแบบอารมณ์จิ๊กซอว์เลยคุณผู้ชม สามารถทำคอมโบได้แต่มัน ไม่มีจริงๆอะ เออตอนนี้พี่เหมียวเล่น ช่วงทุ่มเลยนะ พี่เหมียวเล่นทุ่มหนึ่งพี่เหมียวก็น่าจะลงประมาณ สองทุ่มปะ คือแบบค่อนข้างสดเลยปกติจะเล่นอยู่ช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาประมาณเนี้ย แล้วแบบ เหลือเจ็ดร้อยอ่ะ ใจมันไปแล้วอ่ะตอนเนี้ย ทำอะไรก็ไม่ได้ถ้าถ้าซื้อก็ไม่คุ้มอีกอ่ะ เหลือเจ็ดร้อยลอง สุดท้ายแล้วนะเบ็ดยี่สิบ เล่นเบ็ดต่ำกว่านี้ก็รอวันเสีย เงียบจัด ไม่เจอฟรีเกมด้านนอกเลยฮะ กดมาเกินแบบสองร้อยหมุนได้แล้วนะ แต่ไม่มา เลทวันนี้ค่อนข้างแปลกฮะ ผมว่าเราจะหยุดวะ ถ้าเล่นเนี้ยเสียเสียหมดเลยนะ ถ้าเราเหลือไว้สักหน่อยเนี่ยเราไปกดเกมอื่นได้คุณผู้ชม หมดนี่แล้วกันพอ โอ้ เงียบจัด แห้ง ประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ ค่อนข้างจ่อยนะ จ่อยแล้วก็แบบ แห้งจัดเลยอะ เบามากฮะ เล่นไม่ได้อะไรเลย ไม่ว่าจากข้างนอกหรือข้างในนะ อาจจะเป็นดวงไม่ดีแหละ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับพี่เหมียวคิดว่าเกมเนี้ยไม่ได้หวือหวานะแล้วก็ไม่ได้น่าเล่นอะไรขนาดนั้นนะ ก็ฝากไว้คิดนะไว้เจอกันนะ